สำหรับ PRIMA รุ่น 5501 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันค่ะ ก็จะมีสีเทาน้ำตาล สีเขียว ปีกแมลงทับค่ะ สีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีเหลืองส้มนั่นเองค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือล้อฮิโนโมโตะนะคะ เป็นล้อพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ และยังได้การยอมรับจากทั่วโลกนะคะ ว่าเป็นล้อที่เข็นได้นุ่มลื่นที่สุดค่ะ และมีความแข็งแรงและทนทานมากๆเลยค่ะ ล้อสามารถหมุนได้ 360 องศาค่ะ แถมเวลาเข็นนะคะ จะไม่มีเสียงมากวนใจเลยค่ะ จากที่วันนะคะเคยใช้กระเป๋าใบเก่าๆมา มันจะมีเสียงดังรบกวนตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องยอมรับจริงๆค่ะ เจ้าตัว PRIMA รุ่น 5501 นี้เรื่องล้อต้องยกให้ที่ 1 จริงๆค่ะ วัสดุนะคะผลิตจากโพลีคาร์บอเนตค่ะ น้องจะมีน้ำหนักที่เบา ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงค่ะ เวลาน้องโดนกระแทกนะคะ ถ้าน้องยุบตัวไปน้องก็จะเด้งคืนกลับมาได้ปกติค่ะ ส่วนขนาดนะคะก็จะมีทั้งหมด3ขนาดด้วยกันค่ะ ขนาดแรกนะคะ 20 นิ้ว น้ำหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ 24 นิ้ว น้ำหนัก 4 กิโลกรัม และ 28 นิ้ว น้ำหนัก 5 กิโลกรัมค่ะสำหรับมือจับนะคะจะมีให้ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ มีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการถือน้องนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาในเรื่องของการดีไซน์กระเป๋านะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบ เปิดซิปด้านหน้าได้นั่นเองค่ะ สามารถใส่สัมภาระหรือสิ่งของต่างๆลงไปได้ค่ะ แล้วก็สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ด้วยนะคะ เพื่อการเดินทางค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้เรามาดูข้างในกระเป๋าขนาด 24 นิ้วกันค่ะทุกคน 24 นิ้วและ 28 นิ้วนะคะ ก็จะมีช่องมาให้เพิ่มค่ะ เอาไว้เก็บอุปกรณ์อาบน้ำ ส่วนผ้าที่ใช้นะคะ เป็นผ้าซาตินโพลีเอสเตอร์ค่ะทุกคน ค่ะ มาพร้อมกับสายรัดนะคะ เอาไว้รัดสัมภาระของทุกๆคนนะคะ ไม่ให้กระจัดกระจายเวลากระเป๋าของเรานะคะ โดนโยนนั่นเองค่ะ ต่อมากันที่คันชักนะคะ คันชักทำมาจากอลูมิเนียมคุณภาพดีค่ะ สามารถปรับระดับได้ตามความสะดวกต่อการใช้งานค่ะซิปนะคะจะเป็นแบบ 2 ชั้นค่ะ เรียกว่าใส่ใจความปลอดภัยได้อย่างสุดๆเลยค่ะรุ่น 5501 ของเรานะคะซิปสามารถขยายได้ 15% ค่ะทำให้เพื่อนๆนะคะใส่สัมภาระได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ารุ่นนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะทั้งวัสดุที่ดี ล้อดี ซิปดี ดีไซน์สวย สีสันน่ารักค่ะ ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อกระเป๋าเดินทาง ขอฝากรุ่น 5501 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ